ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะพาพี่น้องเลาะมาหาต่อนกครับโอ้ อุปกรณ์บ่พอพี่น้อง ภาพก็เป็นสั้นๆย่ำยางมื้อนี้มาครับอีพอคือเก่าครับพูนพนเราย่างไปพุ่นพี่น้องพุ่น เราฟังเสียงนก ไปครับนำกดเราไปครับพี่น้อง ไปแล้วครับสไตล์เก่า มือคัดหลังตุ่มแกงไปอีกแล้วพี่น้อง หาต้นไม้ใส่กับอีพออยู่ครับมาฮอดแต่เช้าครับพี่น้อง อากาศก็คือจังสิรึมสิรือคือฝนสิตก ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับมื้อนี้ หาบ่อนใส่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝนเรายางตุ้มงุบตุ้มงุบไปอีกเหรอ อากาศเช้าๆครับพี่น้องผม บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะพาพี่น้องเลาะมาหาต่อนกซั่นแหล้ว ฟังเสียงนกขันมีแต่ได้ยินเสียงแต่เพิ่น ตัดไม้หรือเฮ็ดหยังได้แต่แตดอยู่พุ่น อ้าวจากนั้นจั่งถ่าติดตามรับชมมั้งครับ เดี๋ยวให้บ่าวไก่ หาบ่อนใส่ก่อนพี่น้องพุ่นอีพ่อเลาเลาะหน้าเลาะหลังอยู่พุ่น หาต้นไม้อยู่พุ่น จั่งถ่าติดตามรับชมกันครับ บ่าวไก่ได้เอานกลงแล้วเรียบร้อยนะครับยังแต่อีพ่อ พูดอยู่คนละฝั่งครับพี่น้องลัดกันคนละฝั่ง รอในแล้วครับพูด เรายังนั่งอยู่พุ่นอยู่ คันนี้แล้วแล้วยังงุ่มอยู่ นี่สิหาบ่องอักหม่องดีอยู่นี่แล้วครับ เดี๋ยวปลาอยู่ค่ายนี่แหละพี่น้องผม นี่เขากุกอยู่ค่ายไกลนี่ละ ยังถ่าติดตามมั้งครับ จะได้หรอบ่ เปิดตุ่มแล้วครับ เปิดตุ่มห้าหมองลีเตรียมตัวลีละ โอ้ยนกขันอยู่ทั้งเรื่องทั้งหลุม ขึ้นมาบ่น้อ นกฟังเทิงคือว่ามีฟังทางนี้บ่ได้ยินเสียงขันพี่น้อง ฟังทางนี้บ่ได้ยินเสียงขัน มีแต่ขันอยู่ทางเรื่องทางหลุมพูนไกลๆครับเสียงขันอยู่ทางหลุมไกลๆพูน สิขึ้นมาบ่บุนี่ ไป ไปยังถ่ายที่ตามรับชมมั้งครับ อีพอห้าบังอักกันบ่ไกลก็สิอักอยู่ไกลนกอยู่นะถ่ายที่ตามรับชมครับ นกอีพอโยนขึ้นแล้วครับพี่น้องผม หันว่าในมีนก มาเถียงมีแต่นกเขา แขกครับดำปีปีอยู่นี่นะบินไปแล้วครับ บินไปทางนกต่อแล้วพุ่น เป็นนกเขากี่กระตือครับ นกเขาแดงนกเขาไฟบ่เพิ่นเอิ้น นกเขาขี้กระตือก กึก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 พุ่นบินไปทางนกอีพอพุ่นครับ นกเขาอันนี้ก็บิน ลงกวนนกต่อเฮาดีอยู่เดะครับพี่น้อง นกป่ายังเงียบอยู่ครับ นกป่าอยู่ไกลครับพี่น้องอยู่เรื่อง อยู่ห้อมน้ำทั้งลุ่มยังอยู่ไกลอยู่ครับ เดี๋ยวยังถ่าติดตามกันเบิ่งอีกครับ มีนกเข้ามาแล้วครับ อยู่ต้นไม้ไกลๆพุ่นครับมาหานกอีพ่อใหญ่สุขเข้า กำลังเถียงสู้กันครับ เจ้าน้องใหม่ก็กำลังขันเรียกเอาครับพี่น้อง มาเบิ่งวานสิลงใส่ของไผมันสิกล้าลงบ่ เศร้าๆครับมาลุ้นกันตอนเศร้าๆบินไปบินมาอยู่ นั่นนั่นตัวนะครับนี่นี่นี่เข้ามาใกล้ๆนกแล้วล่ะ นี่บินผ่านเข้ามานะครับพี่น้อง บินผ่านเข้ามานะครับ ถ้ารุ่นถ้ารุ่นครับถ้ารุ่นมื้อนี้มีรุ่นแน่นอน ตัวลงไปแล้วครับ ตัวลงไปหานกอีพอแล้วครับพี่น้องผม แต่ว่ามันหันอยู่คนละ หุ่นนกคู่อ่างของเรากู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 อยู่หุ่นพี่น้อง ได้รุ่นแล้วครับได้รุ่นแล้วมื้อนี้ กำลังเถียงกันครับ ใส่คนละฟังครับพี่น้องผมแต่ว่าบ่เห็นนกเรา หุ่นนกป่ากับนกเรากำลังเถียงกันพี่น้องผม ได้รุ่นแล้วครับได้รุ่นแล้ว อีพอเฮาสิได้กำขาบ่ อ้อ กู้อ่างเราได้ยินแต่เสียงกู้อ่างกู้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 อยู่พี่น้อง นกป่าเงียบเสียงคู่แล้วครับพี่น้องสงสัยสิเสร็จแล้วบ่จัก แต่ว่ายังบ่ได้บินครับ ยังบ่ได้บินครับพี่น้อง แต่ว่านกป่าเงียบเสียงคู่แล้วครับ บ่าวไก่บ่ทันได้บ่เห็นนกของเพิ่นดอกถ้าแต่อีพ่อเลาย่างออกไปเบิ่งคันมันถืกหั้นนะครับ ถ้าติดตามกันอีกครับ บินขึ้นแล้วครับพี่น้องบ่ถืกนกอีพ่อซ้ำ บ่ถืกบ่วงเลาซ้ำ บ่าวไก่เห็นบินขึ้นบับโลดว่ามันมันถืก หรืออีพ่อเลาตีงคิงแรงบ่ มันตื่นก่อน พู้นยังขันอยู่ครับ บินกลับลงไปสู่นกอีพ่ออีกแล้วครับพี่น้องผม เถียงกันกับนกอีพ่อกันอีกแล้ว เอามาถารอลุ้นกันอีกครับ ยกที่สองบ่นี่ นี่ละครับแถวแถวต้นไม้ใหญ่นี่ละ เลยกันแท้ไปนี่ละ อันนกอีพ่อคู่เอาอีกแล้วครับ นกอีพ่อคู่เอาอีกแล้วพี่น้อง เจ้าน้องไม่เอิ่นเอาแต่ว่ากับว่าได้มาหานะครับ นกมันคนอยู่ฟัง ถ้าติดตามกันดีครับ มีนกเขาแดงลงไปหาของอีพ่อแล้วครับนี่ ห้อยตูดปูดอยู่นี่พี่น้องผม สิได้ลุ้นนกเขาใหญ่หรือนกเขาแดงเนาะเอาบินขึ้นมาแล้วครับ พี่บินลงมานะให้พี่ละ มีนกไหนๆเอาอีกแล้วครับ มีนกเขาใหญ่เจ้าถิ่นตัวหนึ่งลงไปแล้วแต่ว่านกเขาแดง นำก้นแล้วลงไปอีกสองสามตัวพี่น้อง เนาะ บินขึ้นไปอีกแล้ว มันตื่นอีพอคักเท่านี้ตีงคิงแฮง นั่น บักอ่างเหียกน้ำกลนไวๆ นี่ นี่มันตื่นนกเขาแดงม่วนนี่บ่จัก เอาอย่างถ่ายที่ตามกันดีครับวานสิเป็นแนวไหน อีพอลูกออกครับขนนกแตกนี้บ่ล่ะ พุ่นเอาไปพุ่นไปเบิ่ง สอบถามความเป็นมาแล้วก่อนพี่น้องผม ว่าเป็นจังได คือจังมันลงไปใส่ของเราอยู่ สองเที่ยสามเที่ย
อ้าวบ่เขา
มันเป็นจังไดมันจังบ่
บ่เขามาไก่ที่
หื
มันดอมันบ่เขามาคุกนี่มันรออยู่พุ่นพุ่น
มันคือจังมันคู่ใส่กันสองสามตาดพุ่น
อ๋อรออยู่พุ่นมันบ่เขามา
คือจังมันคู่ใส่กันหลายเที่ยอยู่
โอ้ยมันลงสามโตพุ่น
เออ
มันหันบ่เขา
ว่า นกอันเขาอันขี้กระตือกลงอยู่บัดนี้นกเขาใหญ่ต้นคือจังมันลงมาเสียงเฮ็ดเสียงดีอยู่เด้
เอ้เฮ้มันลงพุ่น มันบ่เขามันมาฮอดได้นี่
เออ
ฮอดนี่มันก็ออกไปนี่หินไปหัน
เกี่ยวออกไปพุ่น
ไปหันเกี่ยวเข้าพุ่น
ว่าเขามาว่าเขามาไก่นี่แต่เข้าเลย
อ่า เฮ็ดมันก็บ่แปลนได้ซ้ำนี่
บ่แปนซ้ำนี่บ่แปนดอก
ฮอดบ่เห็นหนักซ้ำ
อืม
โอ้ย มันก็มาอยู่นี่ มาเฝ้าอยู่ซื่อๆ
คือจังมันคู่เขามาไก่กันไปแต่เตะแต่ของอยู่
มันบ่คันมันมามันเข้าคู่เข้าไปน่ะบ่โอ้ย มันก็ปับโลดแหล้ว หลายนก
โอ้ บ่ได้กำขาซ้ำ
ยอมคันใส่ให้หน้าเจ้าของยอมอยู่
<laughs> มันบ่อึดบ่อนหรอ
มืดบ่อนไปคันคันแท้หน้านั่นโอ้ยมันเหยียบมันบายมันคอมันเอาเด้
คู่อ่างของเราครับพี่น้องเอาดีเด้ครับเพิ่นนี่
แม่นเบิดคุกนี่ โอ้ยหาแม่มึงเอ้ย
บ่ได้กำขาซ้ำ
ว่าสิบายขาคักๆเอาแล้วมา
เนี่ยมาแต่ปองว่าสิได้บายขาคักๆบ่
โอ้ย
แม่นแม่นตัวปองมันพอดีเนาะ
เอ้
นั่นครับพี่น้อง อีพอเราดีอยู่หั่น
บ้านนี้ก็ลงหันสามเลย
เราดีอยู่หั่นแล้วก็ฮะ
ลงอัน
ลงแกนั่นเออ
เงานั่นสามเลาะไปหาตีนเจ้าของโอ้ยกูยันเอาซะเนาะ
<laughs> นกเขาขี้กระเตือกลงมากวนเรา
ไม่แก้ไม่
เออ เอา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 จัง
ใส่นกยามนี่คันสวยมันบ่ได้ต้องใส่แต่เช้า
อืม
มันขันขึ้นออกจากค้อนมันสิดวงมาโดด
อืม
อืมคันไปสวยแล้วบ่เป็นท่า นี่ข้องนี่แม่นเบิดนก
อืมมันขันอยู่ลุ่มๆพูนพูนหลายอยู่
นี่บ่ได้มาใส่ใส่แต่ข้องนั่นไปพุ่น ก็ปักตอบ
เออ
ลงไปดุมพุ่นนกหลาย
นก ตัวใหญ่เลยครับนกตัวนี้
มันเป็นแต่ใดอยู่
นกอ่างเราตัวใหญ่
มันเข้ามาสู่แนวนี่มัน เข้ามาแนวนี่มันไข่โยมันบ่สูมันก็ไข่ก็มันลง
เอา มือนี้ พลาดอีกแล้วครับบ่ได้กำขานอีกแล้วบ่ได้กำขา
ดีใจแน่อยู่ นกหลายเลยนกมันแม่นสี่ห้าโตวพุ่น
เออเวียนเวินฝ่าอยู่น้ำหมู่นี่
ลบหน้าลบหลังลงไปตัวขึ้นบ้ามันหันมาปั๊บลงของบักไก่เอาเว้ยตัว มันบ่ลง
อ่ะจังไดก็จังทา ติดตามเบิ่งอีกเด้อครับพี่น้อง
ที่มันมาเตะบ่วงนี่
มื้อนี้บ่หมานนะครับ
นี่เตะบ่วงมันเตะบ่วง